สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาถ่าย PR สโมสรคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ นี้เรามาถามความรู้สึกของพี่แก๊สกันหน่อยอ่ารู้สึกยังไงบ้างคะ
วันนี้รู้สึก
สดมากค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะดีอ๋อรู้สึกมีความสุขค่ะ
ไม่
แล้วก็
ราคาเราปีนี้
ขอบคุณมากค่ะที่ให้การสัมภาษณ์
ได้น้องคนละสอง
อ่าต่อไปอ่ะมาถามพี่ดับบี้กันอ่าไม่ไปแล้วนะคะ นี่นะคะ
นี่นี่ถามถาม
ตอนนี้กำลังถ่ายอยู่นะคะ ตอนนี้กำลังถ่ายอยู่นะคะนะตรงนี้นะคะ ก็เขากำลังไอ้นี่กันอยู่นะคะ
นี่เนาะ
นี่ไม่รู้สึกเครียดเลยนะคะเพอน้องออนคนเดียวนะคะช่วยให้กองของเรา สนุกสนานมากเลยนะคะนะ
เดี๋ยวเขาแยกก่อนเด้อเขาแยกก่อนไปเราบำเพ็ญประโยชน์แค่นี้เหรอ
เรียนดีไหมแม่มันไม่ค่อยมี
นี่นะคะ หัวเรือใหญ่ของเรานะคะ
เพราะว่าอันนั้นน่ะ
คุณโยชินะ
มันเหลือแค่ไม่กี่คน มันต้องแยก
นี่เนาะ
นี่นะคะ หัวเรือใหญ่ของเรานะคะ
เอาไหมใช่ไหม
ใครเอ่ย
ต้นน้ำเบาๆเขาอันนี้อยู่
นี่นะคะ
ใครเอ่ยเอ้
คนเก็บรายละเอียดนะคะอ่าและนี่นะคะก็คือเบื้องหลังการทำงานของเรานะคะ
ย
กับสายแรกเนาะเออ
ใช่ อ่ะ
อ่ะ
ไป
อ่ะ
พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูอีกนะบ๊ายบาย
อ๋อ บ๊ายบา ย
อะไรเอ่ยน่ารักมาก
แม่